ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทดลองเล่นโหมดใหม่ในเว็บไซต์ quizalize.com กันนะครับ จะสนุกสนานขนาดไหนต้องไปพิสูจน์และนำไปใช้จริงครับ มาทดลองโหมดใหม่ๆ สุดสนุกในเว็บไซต์ quizalize.com กันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ 4 เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ quizalize.com หลังจากที่เราได้รู้จักได้สมัครใช้งาน ได้สร้างข้อคำถามแบบ multiple choice และได้สร้างข้อคำถามอีก 7-8 รูปแบบด้วยกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูและยังไม่ได้เรียนรู้ ยังไม่ได้ลงมือสมัครและสร้างข้อคำถามเนี่ย แนะนำว่าให้หยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปทำโดยเฉพาะย้อนกลับไปสมัครกันก่อนนะครับ หยุดก่อนนะไปสมัครก่อนนะครับ สมัครแล้วมารับชมกันต่อได้นะครับ ในคลิปนี้เราจะไปทดลองเล่นนะครับโหมดใหม่เลยสักหนึ่งโหมด เพื่อที่จะดูนะครับว่าโหมดที่เราไปเล่นและโหมดอื่นๆที่มาใหม่เนี่ยมีความสนุกสนานมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อนะครับ เหมือนเช่นเคยเลย ฝากกดติดตามด้วย ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของ My Library นะครับ เราจะกดคลิกเข้าไปในเกมที่เราสร้างนะครับ 1 ครั้งนะ หลังจากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ น่าจะใช้เวลาประมาณมาละนะครับ บอกว่าเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะครับ โอเค หลังจากนั้นกดปุ่มโอเค next นะครับ เมื่อเรากดปุ่มโอเค next แล้วนะครับ ก็จะมาสู่ใน Assign Activity ซึ่งมีการปรับตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ใครอยากปรับตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Advanced Setting นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ Randomize Question Order นะครับ สุ่มข้อคำถาม ก็จะสามารถทำได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตไม่ปรับตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ผมจะกดคลิกไปที่คำว่า Assign Activity 1 ครั้งครับ หลังจากที่กด Assign Activity แล้วนะครับ ก็จะมีนะครับข้อความขึ้นมาต่างๆ มากมายตรงนี้ จะขออนุญาตกด Skip for now นะครับ เมื่อกด Skip for now เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับเกมมาให้เลือกทั้งหมด 6 เกมด้วยกัน ซึ่งมีโหมดใหม่ ด่านใหม่ map ใหม่อยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ ก็คือ Colio the Koala นะครับ แล้วก็ Butler นะครับ แล้วก็อันนี้ Play Brew นะครับ น่าจะออกเสียงประมาณนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเริ่มต้นไปที่อันตรงกลางก่อนก็แล้วกันนะครับ Battler นะครับ Battler กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากที่กดคลิกแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเว็บไซต์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Kahoot Quizizz Blooket นะครับ ก็คือจะมีรหัสโค้ดขึ้นมา 1 ชุด นักเรียนก็จะต้องเข้าไปนะครับในรหัสโค้ดตรงนี้ ถามว่านักเรียนเข้ายังไงนะครับ นักเรียนสามารถเข้าได้ 2 วิธีการด้วยกันนะครับ ก็คือการที่ครูเนี่ย copy magic link ตรงนี้นะครับ copy magic link ตรงนี้แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเข้าเลยนะครับสมมุติว่าผมเป็นนักเรียน 1 คนตรงนี้นะ จะลองจำลองตัวเองเข้าสัก 2-3 คนนะครับ
A few moments later.
ถ้าคุณครูคัดลอก Magic Link ไปให้นักเรียนเข้านะครับ ไม่ว่าจะผ่านPadlet ของครู Line Group Facebook Group หรือช่องทางอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนกดลิงก์นั้นเนี่ย มันจะปรากฏหน้าตาให้ใส่ enter your name นะครับ ซึ่งจะใส่เป็นชื่อเล่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเคยเข้าบ่อยนะครับ เช่นเป็นเครื่องเดิมที่นั่ง เป็นมือถืออันเดิมเนี่ย มันจะขึ้นชื่อนะครับ อันเดิมมาให้เลือกด้วย แต่ถ้าเกิดนะครับ เราไม่ต้องการเลือกชื่อที่มีอยู่เนี่ย เราสามารถนะครับพิมพ์ชื่อเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้พอพิมพ์ชื่อปุ๊บนะครับ ชื่ออื่นก็จะหายไปแล้วเราก็กด create นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยกดเข้าลิงก์ผ่านที่คุณครูส่งให้นะครับ แต่นะครับถ้าเกิดไม่เข้าด้วยวิธีการนี้นะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Quizalize แล้วกด Student Enter Code นะครับ อันนี้ก็ Student Enter Code เหมือนกันนะครับ ผมจะจำลอง แล้วทำการคัดลอกตรงนี้มานะครับ โอเค ผมจะลองนำโค้ดมาใส่แล้วกด Join My Class นำโค้ดมาใส่กด Join My Class นะครับ ก็จะเข้ามาหน้าเดิมนะครับ เหมือนกับที่เราส่งลิงก์มานะ อันนี้ผมขออนุญาตเลือกชื่อที่มีอยู่นะครับ โอเค ชื่อนี้จะถูกจำไปในระบบด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องหรืออะไรนะครับ ถ้าเกิดครูไม่ได้รีเซ็ตออกเนี่ย มันจะขึ้นชื่อเดิมเข้ามาปรากฏแสดงให้เห็นแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าเลือกไม่ได้เราก็พิมพ์ชื่อใส่เองก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทีมขึ้นมาตรงนี้นะครับให้เห็น โอเคนะครับ อันนี้ผมจะ add player to team นะครับ เข้าไปละ นะครับ เราสามารถจับลากแบบนี้ได้ด้วยนะครับ หรือจะกด shuffle for me ก็ได้ เนี่ยนะครับ มันก็จะสุ่มให้นะ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าอันนี้กาก้า อันนี้มีนา ขออนุญาตเข้าอีกคนนึงนะครับ ในโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะ เพื่อที่จะได้ เล่นให้สนุกสนานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนนะครับไม่เข้านะครับ ไปที่เว็บไซต์ Quizalize เนี่ย สามารถเข้าลิงก์ที่สั้นกว่านั้นได้ก็คือ zzi.hh นะครับ ผมจะลองเข้าดูนะ โอเคนะครับ zzi.hh เนี่ย มันจะวิ่งไปในหน้าของการให้กรอกโค้ดเลย หลังจากที่นักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดทีมเกินเนี่ยก็สามารถลบทิ้งได้นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อทีมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่เปลี่ยน ใครอยากเปลี่ยนก็กดไปที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ ตอนนี้มี 2 ทีม เมื่อนักเรียนเข้ามาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ คุณครูก็จะกด start เลย กด start ได้เลยนะครับ ก็จะเปิดนะครับในเมนูนะครับของ เกมที่เราเลือกนะครับ โหมดที่เราเลือกในนี้เนี่ย ในส่วนอันนี้เป็นBattler นะครับ Battler นะครับผมก็จะมีการเปิดเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับ กด start เลย ปึ้ง นี่อู้สุดยอดนะครับ โอเคนะครับ สุดยอด สุดยอด อุ้ย ดนตรีทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ดนตรีแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ โอเค กด continue เลยนะครับ ฝั่งของนักเรียนก็จะกด start นะครับ ขออนุญาตกด start ทุกคนเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้ไม่ต้องโชว์ทีมโชว์อะไรละนะครับ สามารถโชว์ทีมได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้ด้วยเนี่ยนะครับ ว่าจะให้ตัวไหนสู้กับตัวไหน โอ้อย่างเจ๋งเลยนะครับ โอเค แล้วกด Play Now ได้เลย โอ้ นี่นะครับ ตอบคำถามมา 1,500 ปึ้งนะครับ ลองตอบคำถามดูปุ๊บ 1,500 นะครับ อันนี้ลองตอบผิด โอ้ ตอบถูกเฉยเลย นะครับ พอตอบถูกก็จะได้คะแนนในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองดูว่าเราไปข้อต่อไปนะ ปึ๊บ ผมจะขออนุญาตลองตอบนะครับ ลองตอบผิดบ้างนะครับ อันนี้ลองตอบถูกบ้างนะครับ อันนี้ลองตอบถูกบ้างนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ โอ้ นะครับ อย่างเท่เลยครับผม สุดยอดนะครับ โอเคลองตอบต่อนะนี่มันมีหลายแบบเลยนะครับตามที่เราได้สร้างกันไว้เลยนะครับเราสร้างกันไว้แบบไหนเนี่ยนักเรียนก็ได้เล่นในรูปแบบข้อคำถามที่หลากหลายด้วยแทนที่จะเล่นอย่างเดียวนะครับไม่จำเจแล้วการที่ได้เล่นหลากหลายเนี่ยมันทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหานะครับได้มากขึ้นด้วยนะ ขออนุญาตตอบนะครับอันนี้ขออนุญาตตอบนะผมก็ตาลายแล้วตอนนี้นะครับเล่นหลายจอเหลือเกินนะครับ ถ้าจะแบ่งหน้าจอได้ไหมนะครับแบ่งหน้าจอนี้นะครับแบ่งหน้าจอนี้ได้นะ ขออนุญาตลองดูนะครับปึ๊บจะได้เห็น2จอว่า เวลาที่เล่นถูกแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะต้องกดนิดนึง โอเคลองตอบผิดตอบถูกอะไรปนๆกันไปนะครับ Teachdent share ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Teachdent share โอเค โอเคดูหน้าจอ อันนี้ได้ไปต่อละ ครับอันนี้ทูโอเค นี่นะครับโอ้ยตัวนี้ไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้กด
2,000 years later.
นี่นะครับพอจบแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเกมนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีการจับเวลาหรือว่ามีเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ลองนะแต่จากที่ผมเล่นเนี่ยก็คือการที่ตอบไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะต้องตอบให้ครบตามจำนวนข้อยกตัวอย่างเช่นข้อคำถามมี9ข้อนักเรียนทุกคนนะครับในแต่ละคนเลยจะต้องตอบทั้ง9ข้อ นะครับจะต้องตอบทั้ง9ข้อถึงจะจบเกมในลักษณะแบบนี้ พอทุกคนตอบครบทุกข้อแล้วนะครับเกมก็จะประมวลผลว่าทีมไหนหรือว่าใครเนี่ยเมื่อนำคะแนนมารวมกันแล้วได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของโหมด Bachelor นั่นเอง ขอปรบมือให้ดังๆเลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับดูคลิปนี้จบแล้วถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยเหนือขึ้นไปกว่านั้นครับสุดละ ไม่มีอะไรสุดกว่านี้ก็คือชวนสมัครชวนสร้างและชวนนำไปใช้ผมมั่นใจว่าเกมต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ Quizalize จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ช่วยสร้างความสนุกสนาน เพิ่มรอยยิ้มเพิ่มเสียงหัวเราะในชั้นเรียนได้อย่างแน่นอนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปลองอีกโหมดหนึ่งห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ